สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะวันนี้พามาชมสุดหล่อของหมู่บ้านช้างนะคะ พลายทองใบนะคะ วันนี้แม่แขว่างนะคะ พอดีมานะคะ มาเอาคะแนนของคุณแม่พุทธนะคะ ไปมอบให้พลาย พ่อควานพลายโชคชัยนะคะ ก็เลยผ่านทองใบก็เลยขอแวะนะคะ อัปเดตมาให้แม่ๆได้ดูกันนะคะ กับความหล่อเหลานะคะ สูงใหญ่มากเลยนะคะงาใหญ่นะคะ นี่ก็ถึงจะถึงงานช้างนะคะ ก็ต้องไปงานช้างนะคะ มาอัปเดตให้แม่ๆได้เห็นนะคะ พลายทองใบนะคะ สุดโรแห่งหมู่บ้านช้างนะคะ บ้านตากลางนะคะ ช้างหรือชื่อนะคะ เจ้าของโฆษณาเบียร์ช้างนะคะ ดูนะคะ โอ้นะคะหล่อมากเลยนะคะ งาใหญ่มากนะคะ งาใหญ่ หล่อจริงๆนะคะ สมคำร่ำลือนะคะ แม่แขไม่ได้มาอัปเดตให้แม่ๆได้เห็นวันนี้นะคะ ผ่านมานะคะ ก็เลยอยากให้แม่ๆได้เห็นความหล่อนะคะ ความหล่อของพลายทองใบนะคะ แล้วก็ มีควานใหม่นะคะ เป็นคนดูแลเป็นลูกหลานของเจ้าของช้างนะคะ คือควานเสือเนาะ แต่ก่อนก็คุณพ่อรุนนะคะ ท่านดูแลนะคะณตอนนี้นะคะ คุณพ่อรุนท่านก็ ไปซื้อช้างแล้วก็มีช้างเป็นของตัวเองนะคะ แล้ว ก็มอบพลายทองใบคืนเจ้าของนะคะ คุณยายมานะคะ เจ้าของช้างนะคะ ก็เลยมอบให้ลูกหลานนะคะ คือควานเสือเป็นคนดูแลต่อนะคะ สมัยก่อนนะคะ คุณตาเหินพ่อของเสือนะคะ เป็นคน ที่ดูแลทองใบนะคะ จนกระทั่งคลอดนะคะ คุณพ่อเหินของเรานี้แหละค่ะ นี่ก็มาได้ลูกชายนะคะ ลูกชายคนสุดท้องนะคะ เป็นคนดูแลทองใบต่อนะคะ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ฝากแม่ๆเมตตาเอ็นดูด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้รู้จักสุดหล่อนะคะ ที่ คนปัจจุบันนะคะที่เลี้ยงทองใบนะคะ คือเป็นลูกนะคะของพ่อเหินนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม
นี่ เขาฝากแม่ๆนะคะ เมตตาด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นช้างเนาะกินเยอะนะคะ กินเยอะมากเลยนะคะ
อันนี้ก็ ช่วงนี้ก็แรงด้วยนะครับ
แล้ว ก็ไม่ได้ขายผลไม้นะคะ
หลายอย่าง
ฝากแม่ๆเมตตาด้วยนะคะ คนเราถึงจะมีคะแนนเงินเดือนนะคะ แต่ช้างมันกินเยอะมันไม่พอนะคะ คะแนนก็ต้องแบ่งกับเจ้าของนะคะ ฝากแม่ๆทุกๆท่านนะคะ คนไหนจะเมตตานะคะ แม่แขก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เช่นกันนะคะ นี่เลยนะคะ ขวานเสือนะคะ ที่เป็นลูกของพ่อเหินนะคะ เป็นลูกของพ่อเหินนะคะ คนปัจจุบันนะคะ ที่เป็นคนเลี้ยงดูนะคะ เลี้ยง ดูต่อจากพ่อคุณพ่อลุนนะคะ ก็เป็นควานเสือเป็นลูกหลานของเจ้าของช้างนะคะ เป็นลูกของพ่อเหินนะคะ ที่ว่าเคยดูแลนะคะ ครอบครัวทองใบมาแต่กำเนิดนะคะ นามสกุลจงใจงามนะคะ เสือจงใจงามนะคะแม่แขก็ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ดูพามาดูสุดหล่อนะคะ นะแม่คะ ดูเลยนะคะ ช้างสุดหล่อของหมู่บ้านตะกลางนะคะ มีเชือกเดียวนะคะ ที่เราสุดนะคะ คือทองใบ พลายทองใบนะคะ ดู โอ้งานะคะ งาก็ตัดนะคะ ตัดปีที่แล้วนะคะ นี่ก็ยาวอีกแล้วนะคะ
ใกล้ถึงกันอีกแล้วครับ
<laughs> ใกล้ถึงกันงายาวเร็วมากๆเลยนะคะ
งายาวเร็ว
ทองใบนะคะ เป็นช้างที่งา ยาวงาใหญ่นะคะ โอ้หล่อมากเลยนะคะ หาคนเทียบยากจริงๆนะคะ งาก็ใหญ่นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะมาดูด้วยกันนะคะแม่แขก็เพิ่งมีโอกาสมาดูวันนี้ถึงจะเป็นคนหมู่บ้านช้างนะคะเผอิญผ่านมานะคะ น้องเขาเรียกถามนะคะ ก็เลยแวะมา ถ่ายให้แม่ๆได้เห็นกันนะคะ ช้างสุดหล่อบ้านตะกลางของเรานะคะ แม่แข <laughs> ก็อยากให้แม่ๆได้เห็นนะคะ ถึงแม่ๆจะได้เห็นทางช่องอื่นนะคะ แต่ช่องแม่แขวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้เข้ามาถ่ายพลายทองใบนะคะนำเสนอแม่ๆทุกๆท่านนะคะ อยากให้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้แม่แขด้วยนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ คลิปนะคะ อยากให้แม่ๆได้เห็นนะคะ อยากให้แม่ๆได้เห็น ได้ชมความอลังการกับความงาใหญ่ของน้องนะคะ พ่อใหญ่พลายทองใบสุดหล่อแห่งหมู่บ้านช้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ภารกิจของแม่แขก็คงจะไปหาน้องแพรนะคะ ช่วงบ่ายๆช่วงเช้าๆนะคะ ให้แดดมันออกก่อนนะคะ จะไปหาน้องแพรนะคะ ไปอัปเดตนะคะ น้องแพรให้แม่ๆได้ดูพร้อมทั้งน้องอรินด้วยนะคะพอดีเอาคะแนนของคุณแม่มาแล้วก็เลยแวะนะคะ เพราะว่าเป็นทางผ่านนะคะ นี่เลยนะคะ บ้านของ พ่อพลายทองใบนะคะ ใหญ่สูงมากเลยนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะอลังการ สมกับเป็นช้างรูปหล่อนะคะ มีบ้านที่เป็นเสาใหญ่มากนะคะ ความแข็งแกร่งความแข็งแรง ความมาตรฐานนะคะ โอ้สุดยอดเลยนะคะ ดูเลยนะคะต้นเบลเลอร์บาล่าเลยนะคะ เป็นท่อทั้งหมดเลยนะคะ เป็นท่อแล้วก็ ลงปูนซีเมนต์เต็มๆเลยนะคะ แข็งแกร่งมากเลยนะคะ เป็นบ้านช้างที่ แข็งแกร่งแล้วก็กำแพงนะคะกำแพงก็โหสุดยอดมาก นี่ก็ควานเสือก็จะเลี้ยงช้างน้องแป้งด้วยนะคะ น้องแป้งแล้วก็ พลายทองใบนะคะเขาเลี้ยงสองเชือกนะคะ ฝากแม่ๆทุกท่านกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลี้ยงสองเชือกนะคะ ควานเสือนะคะ เลี้ยงน้องแป้งด้วยนะคะ แล้วก็พลายทองใบสุดหล่อของเรานะคะ นี่เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
นอนอย่างนี้แหละครับเด็กก็ต้องนอน
นี่ก็ที่นอนของพ่อควานนะคะต้องนอนเฝ้านะคะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นช้างงาเนาะ
มาใหม่ก็ ยังไม่มีอะไรนะครับผม
นี่นะคะ
ก็ต้องนอนเฝ้าคุณปูทุกวันนะครับ
นอนเฝ้านะคะ ไม่นอนเฝ้าไม่ได้หรอกค่ะ อุ้ย ตกใจ <laughs> ดึงโซ่ซะเราตกใจเลยนะคะ คุณปู่นะคะ คุณปู่ทองใบนี่
ปูก็ นี่นะครับ
ดึงโซ่ซะเราตกใจนะคะไม่นอนเฝ้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นช้างงาช้างงาใหญ่งายาวนะคะ อนาคตใครมีช้างงานะคะ ก็ต้องทำบ้านนอนเฝ้าเหมือนกันนะคะ แม่ค่ะแม่แขกก็ขอนะคะขออนุญาตทุกๆท่านเลยนะคะ อาจจะพูดวนไปวนมานะคะ เพราะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะพ่อแม่ก็ไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะ พูดคนเดียวนะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆท่านนะคะ ฝาก พลายทองใบด้วยนะคะ ใครจะสนับสนุนยาก็ได้เลยนะคะ <laughs> คุณปูไม่แน่เอากล้วยมาฝากนะคุณปู่มาเฉยๆนะคะ ไม่ได้ตั้งใจมาหาคุณปู่นะคะเผอิญผ่านมานะคะโอ้ฮะ
โต๊ะเอาไว้เลย โต๊ะเราไว้
ออกเร็วเนาะงาออกเร็วมากเลยตัดนะคะ ปีที่แล้วเองนะคะ นี่ก็ออกอีกแล้วนะคะ
ปี 3 ปี
ดูนะคะ งาใหญ่งายาวมากเลยนะคะ วันนี้พามาอัปเดตชมความหล่อของสุดหล่อหมู่บ้านช้างนะคะ บ้านตะกลางนะคะ เจ้าของ โฆษณาเบียร์ช้างสมัยก่อนนะคะ หล่อมากเลยนะคะ สุดหล่อของเรา
ลายพุ่งกัดพื้น
ฮะ
พื้นพุ่ง
พุงไอ้กะหรอฮะ
พื้น
ไอ้นาเดียปืน
กัดพื้นกัดพื้น
โอ้ยกัดปืน
หมอกับพ่อ
โอ้
หมอกับก็จุ่ม
ยอมรับเลยนะคะ ผ่านมาก็หลายเชือกผ่านมาก็หลายอย่างนะคะ เราไม่ค่อยได้สังเกตนะคะ ทองใบนี่โลจริงๆนะคะ สมคำร่ำลือนะคะ วันนี้นะคะ
ไกลบ้านในควานนี้ครับผม ไปก่อน
นี่นะคะ เป็นครอบครัวนะคะของพ่อเหินนะคะ ดูแลตั้งแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ ครอบครัวนี้จะเลี้ยงดูแลนะคะ ครอบครัวของคุณปู่ทองใบมาแต่ไหนแต่ไรนะคะ นี่ก็มาถึงลูกถึงหลานนะคะ คือควานเสือเป็นลูกสุดท้องของพ่อเหินนะคะ ได้ดูแลนะคะ คุณปู่ทองใบต่อนะคะ มาอัปเดตให้แม่ๆได้เห็นความหล่อความอลังการของช้างพลาย หมู่บ้านเรานะคะ วันนี้แม่แขก็คงจะขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ จะมาอัปเดตให้แม่ๆได้เห็นนะคะ สวัสดีนะคะ